This is Offroad Trophy.
สนับสนุนโดย Mazda AutoJamThailand.com Auto Weekend 45 ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
กลับเข้าสู่ช่วงเบรกที่ 2 นะคะ ของรายการ Offroad Trophy Weekend ค่ะ เบรกนี้นะคะเราก็จะพาไปชมกับเทปบันทึกภาพค่ะ ที่พี่ต้นนะคะ เขาได้พาเราไปชมกับความสวยงามของลาวใต้ค่ะ ด้วยคาราวานอีซูซุค่ะ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆ ทริปนี้นะมีชื่อว่า Isuzu V-Cross Press Trip นะแต่ว่าผมก็เรียกว่ามีการบันทึกเรื่องราวนะฮะลงเว็บไซต์แล้วก็ลงสื่อต่างๆของทางบริษัทด้วยนะแล้วก็ผมก็ตั้งชื่อนะแอบตั้งชื่อทริปนี้ว่าเป็นเรียกว่าทริปสบายดีปากซองปากเซ
ค่ะ
นะครับ สำหรับยนต์เสน่ห์ลาวใต้นะครับในสปป.ลาวนะครับกับ Isuzu V-Cross นี่ต้องบอกว่าในช่วงเบรกนี้นะน้องมิสไซคุณผู้ชมครับพี่จะมาเล่าให้ฟังถึงเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการเดินทางนะครับตั้งแต่อุบลนะครับข้ามไปที่ช่องเม็กแล้วก็ไปสุดที่น้ำตกตาดฟานที่บอกว่าเป็นน้ำตกแฝดที่สวยแล้วก็สูงที่สุดในลาวรวมถึงภาพของผมเองนะที่ไปกิจกรรม zipline ต้องบอกว่าหวาดเสียวสุดๆเลยหวาดเสียวแค่ไหนเราไปชมกันครับ คุณผู้ชมครับการเดินทางเริ่มต้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับที่อีซูซุตังปักอุบลนะครับถือว่าเป็นสำนักงานใหญ่ของอีซูซุที่จังหวัดอุบลนะครับเรามารับรถอีซูซุแล้วก็ brief เส้นทางการเดินทางของ Isuzu V-Cross Press Trip ลุยท้าโลกนะครับที่นี่ แล้วก็เรียกว่าหมุดหมายแรกของการเดินทางนะครับ จาก Isuzu ตังปักอุบลสำนักงานใหญ่นะครับเราไปที่ด่านช่องเม็กครับเป็นจุดผ่านแดนไทยลาว ที่เรียกว่าอยู่ห่างจากจังหวัด ไม่ไกลครับไม่เกิน90กิโลเมตรแล้วก็เป็น ด่าน เดียวในภาคอีสานที่สามารถเดินทางไปประเทศลาวได้โดยทางพื้นดินนะครับเพราะว่าจุดอื่นๆเนี่ย ในการเดินทางไปประเทศลาวเนี่ยจะต้องข้ามแม่น้ำโขง คุณผู้ชมครับตอนนี้คาราวาน Isuzu Press Trip นะครับ V-Cross 4x4 ของเราก็มาอยู่ที่ด่านช่องเม็กนะครับเป็นชายแดนจากอุบลนะครับเราจะข้ามไปยังดินแดนประเทศลาวนะครับที่ปากซองนะครับ3วัน2คืนหลังจากนี้นะครับเราจะเรียกว่าผจญภัยในดินแดนลาวใต้นะครับจะมีอะไรน่าสนใจเราจะไปติดตามกันครับ ทำการผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องปรับโหมด การขับรถคุณผู้ชมครับเพราะว่าที่ลาวจะต้อง ขับรถชิดขวา อาหารมื้อแรกที่ประเทศลาวครับที่ร้านลาเมมัวร้านนี้ก็เรียกว่าอยู่ใจกลางเมืองปักเซคุณผู้ชมครับเป็นเรียกว่าบรรยากาศของความคลาสสิกผสมกับวินเทจนะครับในยุคล่าอาณานิคมฝรั่งเศสก็เป็นอาหารมื้ออร่อยมื้อแรกที่สปป.ลาว ในช่วงวันนี้ครับเรามีการเดินทางต่อที่เรียกว่าไปสัมผัสอีกหนึ่งไฮไลท์ของการเดินทางในทริปนี้เลยครับ ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจก็คือการไปสัมผัสธรรมชาติ และเล่น zipline นะครับที่น้ำตกตาดฟานแห่งเมืองปากซองครับ คุณผู้ชมครับมาที่น้ำตกตาดฟานนะครับนอกจากจะมาชื่นชมความอุดมสมบูรณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็น้ำตกแล้วนะครับความสดชื่นของป่าเขาแล้วที่นี่นะครับยังถือว่าเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวสายกิจกรรม adventure คุณผู้ชมครับเพราะว่าใครที่มาที่น้ำตกตาดฟานนะครับก็จะต้องมาเรียกว่าท้าทายความกล้ากับกิจกรรมโลดโผนนะครับเรียกว่าเป็นการเหินฟ้าท้าความเสียวคุณผู้ชมครับกับกิจกรรมที่ต้องเรียกว่าห้ามพลาดแล้วก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการโหน zipline หรือว่าการโหนสลิง ข้ามน้ำตกแล้วก็ข้ามไปมาระหว่างหุบเขาสูงใหญ่นะครับที่ต้องบอกว่าใครที่ชอบความตื่นเต้นท้าทายต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นแล้วก็หวาดเสียวที่สุดเลยครับซึ่งผมเองแล้วก็สมาชิกคาราวานก็ตัดสินใจเลือกเล่นครับแล้วก็เป็นการโหน zipline แบบเรียกว่าโหนไปกลับเฉยๆนะครับเพราะว่า อีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาก็คือการเรียกว่านั่งจิบ กาแฟลาวแล้วก็เรียกว่านั่งจิบกาแฟบนสลิงนะครับห้อยกลางอากาศรับลมเย็นๆเนี่ยไม่กล้าจริงๆครับ เส้นทาง zipline ที่ผ่านเข้าไปในป่าลึกนะครับก็จะสามารถชมความงามของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับซึ่งก่อนจะเล่นนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อซักซ้อมการเล่นแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยก่อนการเล่นที่สำคัญคือกิจกรรมนี้ก็ไม่แนะนำให้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจแล้วก็ความดันต่างๆเล่นกิจกรรมนี้ด้วยครับ พร้อมไหมครับคนนี้
พร้อมค่ะ
ผมด้วยครับ เขาดูก่อนพี่ ผมด้วยฮะ
ขาเนี่ย ขาเข้ารูก่อนนะฮะ
ใครเอาอุปกรณ์ไอ
ว่า
ไม่หลุดแล้วนะ
เขาจะมีเชือกล็อกแขนให้
อ๋อพี่ ชุดต้องพร้อม ก่อนจะเล่นก็ต้องมีการซ้อมมันก่อนนะฮะ
อันนี้คือซ้อมเหรอครับ
โอเคครับ โอ้ สำหรับคนที่มาที่น้ำตกตาดฟานนะครับแล้วไม่ได้เล่นกิจกรรมโลดโผนแบบนี้นะครับก็สามารถนั่งชิลๆครับรับวิวดีๆแล้วก็ฟังเสียงน้ำตกแบบใกล้ชิดนะครับเพราะที่นี่ก็จะมีในส่วนของร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวด้วยครับ คุณผู้ชมครับจากน้ำตกตาดฟานนะครับ วันนี้คาราวานของเราเดินทางมาพักที่โรงแรมสบายดีวัลเล่รีสอร์ทนะครับก็เป็นโรงแรมที่เรียกว่าบรรยากาศเงียบสงบท่ามกลางธรรมชาติหุบเขาแล้วก็เราปิดท้ายบรรยากาศดีๆด้วยการรับประทานอาหารค่ำที่นี่นะครับแล้วก็ฟังเพลงชิลๆครับเขาวิวทิวเขาแล้วก็มีการแสดงฟ้อนรำจากน้องๆสาวน้อยชาวลาวนะครับเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ประทับใจคืนนี้นะครับก่อนที่จะเดินทางกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ เป็นยังไงฮะน้องมิสายต้องเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะ
สวยมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะ zipline สองข้างทางพี่ต้นถ่ายมาแบบโอ้โหขนาดถ่ายเองด้วย
ถูกต้อง
GoPro ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สวยมากๆเลย
เขาบอกว่าถ้าภาพสั่นไปหรือว่าภาพมันเครือไปก็
<laughs> พี่สั่นอยู่
นะขออภัยนะเพราะว่ากิจกรรมน่าตื่นเต้นจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจ
<laughs> ตื่นเต้น ค่ะ แล้วว่าเบรกนี้ได้ข่าวมาว่าเราจะต้องพาไปชมกับร้านกาแฟที่เกี่ยวข้องกับบรรยากาศของมีความเป็นสงครามอย่างนี้ด้วยป่ะคะพี่ต้น
ใช่ครับเดี๋ยวในช่วงเบรกหน้านะครับที่เรียกว่าร้านกาแฟที่ลาวนะครับอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีบันทึกเรื่องราวของประวัติศาสตร์สงครามต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันครับ
This is Offroad Traffic.